สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำท่านมาที่จังหวัดนครสวรรค์ครับเมืองปากน้ำโพครับมาติดตามชมเกมการแข่งขันสนุกเกอร์ P80 ปากน้ำโพครับ 2020 นะครับซึ่งปรากฏว่าต๋องศิษย์ฉ่อยครับออกนำไปก่อน 3-0 ครับแต่รอบมาพ่ายให้กับทางขวัญสระบุรีไป 4-3 เฟรมอย่างน่าเสียดายในขณะที่ใบพัดศรีราชาครับแชมป์สนุกเกอร์หญิงของไทยเรานะครับก็ไม่ผ่านทางพัชระมาเยอะหรือจิ๋วเชียงรายครับถูกนะครับจิ๋วนั้นบทบี้นะครับชนะไป 4-0 เฟรมครับเดี๋ยวเราไปติดตามความเคลื่อนไหวกันครับ
การแข่งขันสนุกเกอร์เก็บคะแนนสะสมประเทศไทยรายการที่ 6 P80 2 ปากน้ำโพคัพ 2020 ที่โรงยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันในวันแรกโดยมีพันโทดร.หิมาลัยผิวพันธ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาเป็นประธานเปิดเกมการแข่งขันพร้อมกับนายพิญโยนิโรธ สส.จังหวัดนครสวรรค์ ร่วมในงานซึ่งคู่เปิดสนามเป็นการชิงชัยระบบไวการ์ดแข่ง 4 ใน 7 เฟรมพบกันระหว่างต๋องศิษย์ฉ่อยรัชพลผู้อบอ้อมนักสนุกเกอร์ขวัญใจชาวไทยอดีตมือ 3 ของโลกพบกับขวัญสระบุรีสุชาคีพุ่มแจ้งเจ้าของแชมป์สนุกเกอร์ 6 แดงประเทศไทยคนล่าสุด โดยเปิดมาเฟรมแรกต๋องศิษย์ฉ่อยออกคิวตบ 2 ไม้ชนะสบาย 59-10 ขึ้นนำ 1-0 เฟรมพอมาเฟรมที่ 2 ทั้งคู่ผลัดกันตบคนละไม้ขวัญนำก่อน 42-26 จากนั้นต๋องตบไล่แดงมาอีก 4 ชุดแซงขึ้นนำ 54-42 ขวัญมีโอกาสป้นชัยเมื่อตบแดงดำชุดสุดท้ายแต่มาพลาดเหลืองให้ต๋องเป็นฝ่ายทิ่มจนถึงชมพูและเอาชนะไป 74-50 ต๋องหนีห่างเป็น 2-0 เฟรม เข้าสู่เฟรมที่ 3 ต๋องยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นฝ่ายเอาชนะขวัญไป 56-36 นำขึ้นแท่นก่อน 3-0 เข้าสู่เฟรมที่ 4 ขวัญสระบุรีหลังพิงฝาแต่ก็ยังสู้เต็มที่ไล่ตบ 2 ไม้เอาชนะต๋องมา 52-23 ไล่มา 1-3 มาถึงเฟรมที่ 5 ขวัญสระบุรีก็เริ่มที่จะฉายแววที่จะมีโอกาสคืนชีพกลับมาหลังจากที่เป็นฝั่งตบน้ำเงินและชมพูเอาชนะไป 63-41 ไล่ขึ้นมาเป็น 2-3 เฟรม เข้าสู่เฟรมที่ 6 ขวัญยังแรงต่อเนื่อง ออกมาสอยคิวเกือบหมดโต๊ะทำ century break 120 แต้ม คว้าเงินรางวัลอัดฉีดของทัชซิตี้ไป 10,000 บาทพร้อมกับไล่มาเสมอเป็น 3-3 เฟรมต้องมาตัดสินกับต๋องในเฟรมสุดท้าย โดยเฉพาะในเฟรมสุดท้ายต๋องศิษย์ฉ่อยหลังจากที่นั่งนานทำให้แทงกันไม่ดีผิดกับขวัญสระบุรีคืนฟอร์มเก่งไล่กด 2 ไม้ชนะไป 74-1 ทำให้สุชาคีพุ่มแจ้งหรือขวัญสระบุรีเอาชนะต๋องศิษย์ฉ่อยไปแบบสนุก 4-3 เฟรมด้วยสกอร์ 10-59 50-74 36-56 63-41 85-0 120 เบรก 120-0 74-1 ผ่านเข้าสู่รอบ 16 คนสุดท้ายไปพบกับขวัญชลบุรีมงคลจูยิ้มในวันที่ 13 เวลา 13 นาฬิกา ขณะที่อีกคู่ใบพัดศรีราชาสิริภาพรนวลทักคำจันทร์นักสนุกเกอร์สาวทีมชาติไทย เจ้าของแชมป์สนุกเกอร์ประเทศไทยหญิงคนล่าสุด ผ่านเข้ามาเล่นในรอบ 32 คนสุดท้าย ซึ่งพบกับจิ๋วเชียงรายพัชระมาเยอะ นักสนุกเกอร์เก่งที่สุดของภาคเหนือในตอนนี้ โดยจอมคิวจากภาคเหนือครับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะไม่เปิดโอกาสให้ทางใบพัดศรีราชาได้เป็นฝ่ายสู้ จนทำให้จิ๋วนั้นเป็นฝ่ายเอาชนะไปแบบสบาย 4-0 เฟรม ด้วยสกอร์ 70-6 91-1 72-33 69-11 ผ่านเข้าสู่รอบ 16 คนสุดท้ายไปเจอกับสจวตแพทแมนนักสนุกเกอร์ชาวอังกฤษ ส่วนผลเกมการแข่งขันในคู่ต่อมาเสือทองราชาชัชวาลรุดแพรอดีตจอมคิวชื่อดังดวลคิวกับริวนครสวรรค์ชยายนเทียนสุข นักสอยคิวดาวรุ่งเจ้าถิ่น ซึ่งเกมนี้ทั้งคู่สู้กันเกือบ 3 ชั่วโมงครึ่ง ก่อนที่เสือทองราชาจะเอาชนะไป 4-2 เฟรม ด้วยสกอร์ 12-68 50-10 37-74 84-80 59-41 55-46 ทะลุเข้าสู่รอบ 16 คนสุดท้ายไปพบกับแมนนครปฐมธนวัฒน์ธีรพงษ์ไพบูลย์ส่วนคู่สุดท้ายปรมินทร์ด่านจิรกุลนุกคอนหวันมืออันดับที่ 8 ของรายการ โชว์เพลงคิวได้สุดคมเอาชนะทางพิชัยยุทธเอี่ยมศิริลักษณ์หรือปิ้นสิทธิ์ต่ายไปขาดลอย 4-0 เฟรม 64-30 92-15 59-26 87-0 ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ไปพบกับยุทธภพภาพพจน์หรือนุกจันทร์ในวันที่ 13 เวลา 11 นาฬิกา
ครับสำหรับเกมการแข่งขันในพรุ่งนี้ครับยังเป็นเกมการแข่งขันครับในรอบ 16 คนนะครับอยากฝากพี่น้องประชาชนครับจังหวัดใกล้เคียงครับนครสวรรค์พิจิตรนะครับหรือแม้กระทั่งอุทัยธานีครับเดินทางมาเชียร์และให้กำลังใจครับนักกีฬาไทยเรากันได้นะครับโดยเฉพาะเกมการแข่งขันต้องบอกว่าเข้มข้นโดยเฉพาะเป็นการแข่งขันที่สนามนะครับมีความจุ 4,000 ที่นั่งนะครับต้องบอกว่าเป็นสนามที่มีความยิ่งใหญ่แล้วก็มีผู้ชมให้ความสนใจเยอะนะครับฝากกันเข้ามานะครับสำหรับเกมการแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพของไทยเราครับวันนี้ผม Weerapong Borisutsukkamol ครับรายงานจากจังหวัด นครสวรรค์